สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
สวัสดีค่ะ โจค่ะ Mitsu IMP ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็เตรียมไปส่งรถอีกหนึ่งคันนะครับ
ใช
เป็นรุ่นไหนเอ่ยวันนี้
่ รุ่นนี้เป็น GLX ค่ะ CVT นะคะ ตัวขายดีพิมพ์นิยมเลยค่ะ
อ่านะครับ ก็คือตัวนี้ราคาที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมโปรพิเศษจัดเต็มนะครับ วันนี้โปรเป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้
ตัวนี้เราก็เริ่มต้นด้วยฟรีดาวน์เลยนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการออกรถเลยค่ะ
อ่าพร้อมแต่งให้ทั้งคันแบบนี้เลยด้วยนะครับซึ่งเราจะแต่งอะไรกันไปบ้างครับวันนี้
ค่ะ ตัวนี้เราก็จะมีสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ เป็นของอาตัวไรเดอร์นะคะ พร้อมกับตัวไฟ daylight ค่ะ
อ่าแล้วก็ยังมีตัวสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะ ซึ่งสปอยเลอร์หลังตัวนี้เลือกได้สองแบบนะครับอ่า
ใช่ค่ะมีทั้งแบบแนบไปกับตัวรถ แล้วก็เป็นแบบยกสูงทรงสปอร์ตสวยๆเลยค่ะ
อ่าซึ่งคันนี้ก็ได้ติดเป็นตัวยกสูงทรงสปอร์ตให้เลยนะครับ
ใช
นอกจากนี้นะครับล้อแม็กก็ได้เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะ
่
จากตัวเดิมล้อกระทะเนาะ
ใช่ค่ะ ล้อกระทะมีฝาครอบนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นแม็กสิบห้าซิ่งๆเลย
อ่าเป็นแม็กสิบห้าแล้วแบบมีให้เลือกกว่า ยี่สิบ แบบเลยนะครับ นี่แล้วมีคราบครอบดิสให้ด้วยนะครับ
โอ้
นี่บอกเลย
ค่ะสีดิสสีน็อตล้อก็สามารถเลือกได้ตามความชอบเลยนะคะ
ครับนอกจากนี้ภายในเราได้เปลี่ยนแปลงใหม่ให้ด้วยนะ จากเดิมนะครับเบาะผ้าอ่าอาจจะยังไม่พรีเมียมเราเปลี่ยนใหม่เป็น
ใช่เราก็เปลี่ยนไปเป็นเบาะหนังให้นะคะ สามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ่านะครับเบาะเลือกได้ถึงแปดสีกันเลย แต่อันนี้เลือกเป็นสีดำตะเข็บสีแดงให้ด้วยนะครับทรงสปอร์ตเท่ๆเลยนะ
โอ้พรีเมียมมากๆใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็เตรียมไปส่งลูกค้ากันแล้วนะครับ วันนี้เราก็ไปที่องครักษ์นี่เองใกล้ๆนะครับ
ใช่ค่ะใกล้ๆนี่เองนะคะ แล้วก็ยังมีน้องยูนิคอร์นนะคะ
อ่า
ไปเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าถึงบ้านด้วยค่ะ
อ่านะครับแม่แต่วันนี้จริงๆคันนี้ลูกค้าทำฟรีดาวก็ได้แต่วันนี้ลูกค้าดาวแสนหนึ่งนะครับ ก็ผ่อนถูกลงด้วยนะ
ใช่ก็จะได้ดอกเบี้ยต่ำไปด้วยค่ะ
ฉัน ใช่ใครอยากได้แบบไหนอันนี้แจ้งกันได้นะครับอ่าเดี๋ยวไง
ใช่ค่ะจัดโปรตามใจลูกค้าแน่นอนค่ะ
ใช่เดี๋ยวไงเราก็เตรียมไปส่งลูกค้ากันแล้วนะครับ
ใช่เดี๋ยวไปพบกันที่บ้านลูกค้านะคะแล้วพบกันค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันแล้วครับบ๊ายบาย และเราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ที่องครักษ์จังหวัดนครนายกนี่เองนะครับกับ Attrage สวยๆเดี๋ยวพารู้จักกับเจ้าของรถกันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อ่านะครับพี่เกียรติศักดิ์นะครับและแฟนด้วยเนาะเป็นไงครับพี่วันนี้ได้รถใหม่ถูกใจไหมครับ
สวัสดีค่ะ ถูกใจค่ะ
โหวันนี้ก็ได้แต่งครบสวยเลยเนาะไม่ต้องมาทำอะไรแล้ว
ค่ะถูกใจมากค่ะ
<laughs> ลายล้อเบาะนี่เลือกได้เลือกกันเองหมดเลยใช่ไหมพี่โอ้โหทำเรื่องยากไหมครับ
ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากเนาะเขาก็มีไฟแนนซ์มาทำให้ถึงที่ด้วยเลยโอ้โหง่ายๆแป๊บเดียวก็ส่งรถถึงที่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ฮะโอ้ขอบคุณมากๆเลย
ง่าย ง่ายมาก
ขอบคุณครับตอนนี้ก็ได้น้องยูนิคอร์นไปด้วยหนึ่งตัวเลยครับไปให้น้องลูกสาวเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> เออ
ถูกใจลูกสาวด้วย
ถูกใจลูกสาวด้วยเลย <laughs> นะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่มากๆเลยนะครับเฮงๆนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ